อาหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจเถิด อาหังนิทุโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าอย่าได้มีทุกโศกโรคภัยทั้งสิ้นเถิด อาหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าอย่าได้มีเวรภัยทั้งสิ้นเถิด อาหังอภยาปโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าอย่าได้มีความพยาบาทเบียดเบียนเถิด อาหังอนิโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเถิด อาหังสุขีอัตตานังปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจ ให้รักษาตนอยู่เย็นเป็นสุขเถิด อีทังเมมาตาปิตุนังโหตุ ขอให้ส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าเถิด สุขิตาโหตุมาตาปิตโร ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจเถิด อีทังเมยาตินังโหตุ ขอให้ส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าเถิด สุขิตาโหตุญาตโย ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจเถิด อีทังเมคุรูปัชฌายาจริยานังโหตุ ขอให้ส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้าเถิด สุขิตาโหตุคุรูปัชฌายาจริยา ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจเถิด อีทังสัพพเทวตานังโหตุ ขอให้ส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายเถิด สุขิตาโหตุสัพเพเทวา ขอให้เทวดาทั้งหลายจงมีความสุขกายสุขใจเถิด อีทังสัพพเปตานังโหตุ ขอให้ส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายเถิด สุขิตาโหตุสัพเพเปตา ขอให้เปรตทั้งหลายจงมีความสุขกายสุขใจเถิด อิทังสัพพเวรีนังโหตุ ขอให้ส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายเถิด สุขิตาโหนตุสัพเพเวรี ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจงมีความสุขกายสุขใจเถิด อิทังสัพพสัตตานังโหตุ ขอให้ส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายเถิด สุขิตาโหนตุสัพเพสัตตา ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุขกายสุขใจเถิด สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น สุขิตาโหนตุ จงมีความสุขกายสุขใจเถิด สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยสัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอภยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยสัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอานิคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นสุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจเถิดให้รักษาตนอยู่เย็นเป็นสุขเถิดสัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นสัพพทุกขาปมจจันตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดให้รักษาตนพ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดสัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นลัทธสัมปติโตมาวิคัจฉันตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พลัดพรากจากสมบัติอันตนได้แล้วเถิดสัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น กัมมัสสกากัมมทายาทากัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสรณา มีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกริสันติกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาทาภวิสันติ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจากทำกรรมบันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปจากเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป ปุญญาสิทานิกตัสสะ ญาณัญญานิกตานิเม เตสัญจะภาคิโนโหนตุสัตตานันตาปมานกา ขอให้สัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้วในบัดนี้และบุญทั้งหลายเหล่าใด ที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้วเยปิยาคุณวันตาจาไมหังมาตาปิตาทโย ชนเหล่าใดผู้เป็นที่รักทั้งผู้มีบุญคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นทิฏฐาเมจาปยาทิฏฐาวาที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นอัญเยมัชฌตเวริโน สัตตาติทันติโลกัสมิงสัตว์ทั้งหลายเหล่าใด ซึ่งเป็นกลางและเป็นเวรกันที่ดำรงชีพอยู่ในโลกนี้เตภุมมาจตุโยนิกา ที่เกิดในภูมิสามและเกิดในกำเนิดสี่ปัญเจกาจตุโวการามีขันธ์ห้าขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่สังสารันตาภวาภเว ที่ท่องเที่ยวไปอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ ยาตังเยปฏิทานัมเม สัตว์ทั้งหลายเหล่าใด ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วอนุโมทันตุเตสยัง ขอให้สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิดเยจิมังนปชานันติ ก็สัตว์ทั้งหลายเหล่าใด ย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าในครั้งนี้ เทวาเตสังนิเวทยง ขอให้เทวดาทั้งหลาย พึงแจ้งแก่สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น มายาทินนาณปุญญานัง อนุโมทนาเหตุนา จงอนุโมทนาบุญทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าได้ให้แล้วเถิด สัพเพสัตตาสดาโหนตุ อาเวราสุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลาย จงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกัน จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด เขมปาทันจะปะปนตัว และจงถึงซึ่งทางอันเกษมสุขเถิด เตสาสาสิชตังสุภา ขอให้ความหวังที่ดีของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น จงสำเร็จผลเถิด
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวราหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาพยาปัชชาหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อานิคาหนตัวจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น สุขีอัตตานังปริหารันตัวจงมีความสุขกายสุขใจ ให้รักษาตนพ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกข์ขอให้ท่านมีความสุข ท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุข ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นชาลาภุชา ที่เกิดเป็นนันทชา ที่เกิดเป็นสังเสทชา ที่เกิดเป็นโนปาติกา จงมารับเอากุศลผลบุญให้ท่วนทั่วทุกตัวสัตว์เทิน